เอา ขึ้นมามันจะเป็นจังไดเอาอันนั้นจะมาเบิ้ง
ฮะ เอา
ตัว ตัวของเจ้านั่น
อาวุธลับบ่
เออ
เอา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 
เอามาเอามาเอามา
เอ้ยเบิ่งหมอลำชีริพรเจ้าเฮ็ดบวก เอ้ย
เสียมก็มีอยู่ได้พี่หน่อยแต่ว่าบ่ถนัดเพราะถือกล่องมือเดียว
บ่ได้บ่ได้แม่ ใส่เสียมอยู่ใส่ เอามาหนีกล้องนั่น
อย่าปิดไม้ข่อยเด้อ
เยอะ บ่ฮู้ละจักตัวได้เป็นไม้บ่ไม้บ่ฮู้ละ
เอ้ยพี่น้อง
เปิด
อื ม ใส่กระตาใส่กระตา
เอ้ยได้ขากันยังดีวะ เอาขึ้นมา โอ้ย้
โอ ยอันนี้ได้แต่ขาพี่น้องเอ้า
ได้แต่ขา
อันนี้เป็นเชื้อมัน
เออ
บ่มีแน่บ่จุ่มๆจีๆแหม มาพอกันแต่ยามจังสีเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกตาบ เอองัดทั้งงัดบาดนี่ โอ้
โอ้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  พี่น้อง
เอ้ยงัดทั้งงัดพี่น้องเอาแล้ว
งัดทั้งงัดไปไป
เอ้ยคือคักแท้วะ โอ้ สุดยอดเบอร์ว่างอลังการเลย โอ้มีอีกบ่ เฮ้ยเคลียร์คักๆเอาละพ่อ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  เขาสิหูว่ามาเก็บเห็ดปวก เคลียร์คักหลาย โอ้ยพ่อเจออะไรวะ
บาด
โอ้
บาดบาด
ยพ่อเจออะไรวะ โอ้ยเห็ดหยังล่ะแม่คือยังหักแท้
โอ้ย บาด
เห็ดอะไรวะ ฮะ
โอ้
ดูสิ
ย พี่น้องเอ้
โอ้ยเอาใบไม้ออกก่อนแม่ให้พ่อถ่ายรูปก่อนสวยๆก่อน
ย โอ้ย
แม่คือใบไม้ออกคือใบไม้ออก
โอ้ย
นี่นี่นี่ตรงหน้ากล้องพ่อนี่คือออกให้หน่อยเอาออกให้หน่อยแม่พ่อจะถ่ายภาพสวยๆก่อน เอาออกอีกเอาออกอีกนั่นแหละนั่นแหละเออ ให้พ่อถ่ายภาพสวยๆก่อนแม่เอ้ย เอ้ยเวอร์วังอลังการดูสุดยอด
เอ้ย
โธ่เอาแม่เอากล้องมาอย่าเพิ่ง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 พ่อยังไม่ได้ถ่ายรูปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแม่แคปเองของแม่ไม่ยาก
เอาเหรอ โอ้ยพี่น้อง เอ้ยคือคักแถววะ
พี่น้อง
โอ้ยเจ้าอย่าไปเทียบหน้าเจ้า มันกระจ้อยร่อยเลย
พี่น้องบ่ได้มีแค่นี้เด้
เอ๊ะ
เขายังมีลูกมีหลานเขาอยู่
เอ้าเหรอ
ใช
อยู่ตรงไหนวะ
่ นี่ กล้องน่าจะมาไม่ถึงหรอก
เอา โอ้ยแม่บังกล้องมันก็ไม่เห็นแล้ว
ใช่ มันนิดเดียวไม่ต้องหรอกนี่
เหรอ
อืม
โอ้ของจริงเว้ยเฮ้ย
อืม
อ้าวเอาแล้ววะ
อืม อันดับแรกเสียมขอยอยู่ไส
อ้าวทีมเสียมแล้ว ได้เห็ดทีมเสียมแล้วบาทเนี่ย เอ้าไม่เอากล้องเหรอ
พ่อถือเลย
เอ้าเหรอ
แล้วพ่อก็ปิดไว้
อันนี้พ่อจะปิดยังไงมือสองข้างพ่อไม่มีมือที่สามเลยนี่
ก็เอานี่พ่อแป๊บเดียวก็จบตัว
ฮะ ทำไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าพ่อปิดกล้องเจ้าอีก
อ่ะ เอาไป เวลานั้น